สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามช่องของเรานะครับ และที่สำคัญขอบคุณลูกค้าที่เลือกซื้อรถผ่านช่องทางของเราอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ ขอบพระคุณครับ วันนี้มาแล้วหนึ่งลำนะครับ ที่ต้องบอกว่าทุกคนตามหาแน่นอนกับ Toyota Camry 2.0 G Extremo ปี 2010 ครับเพื่อนๆสมาชิก วันนี้มาในราคาบอกราคากันไปเลย 329,000 บาท คุณได้สีขาว Extremo สวยๆ คันนี้ไปครอบครองครับ รถบ้านแท้ๆ เดิมๆ ทั้งคัน สวยจัดมากๆครับ เลขไมล์180,000 กว่ากิโล ไมล์แท้ๆครับ ยังไม่ถึง 200,000 นะเพื่อนๆ Extremo ถือว่าเป็นรถที่ขับดี ดีไซน์สวย น่าใช้ เป็นรถมือสอง ซื้อง่ายขายคล่องยอดนิยม Extremo สังเกตง่ายๆครับ ภายในเป็นเบาะสีดำ หรูหรามีระดับทรงสปอร์ตครับ ตัดด้วยลายไม้สวยๆเลย นี่ครับคู่มือนะครับ พร้อมโอนพร้อมจัดให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์เบาๆจริงๆนะครับผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเพื่อนๆ มาด่วนๆเลยครับ เรามีทีมงานเซลล์ดูแลเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ท่านได้ Extremo คันนี้กลับบ้านไปแน่นอน ใครสนใจรถจอดอยู่บางบัวทองครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะ สดๆร้อนๆเลยเพื่อนๆ ไปหาไปเช็คดูเลยนะครับ ที่นี่เปิดจำหน่ายเป็นที่แรกในช่องเลยทีเดียวกับ Extremo ปี 2010 ครับ โอ้โห เครื่องดีมากครับ ต้องบอกว่า smooth smooth เกียร์ไหลๆลื่นๆเลยนะครับ ใครสนใจอย่ารอช้า ขอคนพร้อมโทรมาหาผมเลย ขอคนพร้อมโทรมาหาผมเลยครับ 0885845375 สีขาวสวยๆ แบบนี้อย่ารอช้าครับ Extremo น่าใช้จริงๆครับ